กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม บัดนี้เป็นการสวดมนต์ครั้งที่ ห้าสิบแปด ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางคูณทิพย์ ภู่เจริญ รหัส สองเจ็ดหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิธรมาโนทานิ ปาลมีหิจทิสติยาวะชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคะโตปูเชมิ รัตนัตตยังธัมมังจาระมิสุตินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขะโมคคัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเตจันตะลิเควิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตลุวนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละขะละวิสเมยะขะคันทัพพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจะนางสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรอยัมภทันตา ธัมมัสสนวกโรอยัมภทันตา ธัมมัสสนวกโรอยัมภทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมหุนตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีละทิฏฐิเอตังนะเมติระตนังรัตนัตตยวะหังสัมมาสมโมสลิตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายะยุตตยุคุนะโยคะวะสัพพวัตตังอสุมิตยมหิปิตะเทวะยะถาติทันเตเอ กังวินาต ทิตะเรสัมมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีระยานะวิส ยังอติรุทธสัทธังวินยูหิปันทิ ตะชะเนหิวิชัยรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปลพนียังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุตปัสสตังมนสิสุทธปัสสะทานังปุญญติกานะมะสมุตตมะปุญญภู ปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขสรนังคตานังปูชาละเหสุปละมังอภิปูชเนยังนิพพานะตัจจิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมะ ละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัต อัตอัตถสุ กุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังขมณียะเมวะ ตัสมาหิตังติระตนังสร สรนังคตัมหะ รัตตินทิวังขณะเนสุ นมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปัสสนะจิตตา ตัท ธานุปาลิจริยาสทารตาจะปุณเนปุญเยนะตัทธสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหนตุโยเจทะธัมมวินะยัมปิปมานะภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยะจะยายะอยัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโล บทที่แปดธรรมสารสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปัสสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวลันตังศิลสานามามิโลกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยาสิทธิโหนตุสพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทะรัสสะธารีสาตาวะโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวลันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโพโยโกโลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะสวาคาตธัมมังวิธิตังกโลติสังฆังวลันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโม อุตตมะธัมมัสสะสวากขา ตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถัสสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุต ยัสสปิ นะโมกลัมปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมกลานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทา นะโมกัลลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสเมงมหา มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทะสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอะถะโคจะตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเทตะทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอะถะโคตาเทวตาเสยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาชิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุอะถะโคตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสเมงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อะถะโข อปปลาเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตละภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะ กังสุสารถีวะเนตตานิคะเหตวาอินทิยานิลักขันติปันทิตาติอะถะโขอปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปะลีทังอิทภะคีลัง โอหัจจะมะเมชาเตจรันติ สุทาวิมาลาจักุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโขอปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิง ปหายมนุสสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอะถะโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัชฌานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัชฌานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตะละหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรถะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควตาเอตทโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิ ยัตถะภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัตถาสาวเกสัสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสัตตมัทคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัตถาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยคาภุมมากาปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาหิมาวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตตาคิลาติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสหัสสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโลราชคะหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยิ รูปาสติกุมพิโลราชคะหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโทปัสสะสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอิทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังทักขินันจะทิสังราชาวิรุธโหตัปปัสสะสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอิทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอธิอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสะสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอิทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงบ้านังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสะสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอิทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโลอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาคันทัลละมานาอัตถังสุวเนกปิละวัฏเวเตสัมมายาวิโนทัสสะอาคูวันจะนิพาสัทธามายากุเนนทุเวเนนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมันมัตโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพมโหราชาชโนสโพ อาคูปัญจติโคเจวะ ติมพลูสุริยวัจฉสาเอเตจันเยจะราชโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวะนางเยนาคะราเชสหสาหลันติทิพาทิชาปะขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปัตตา จิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปหยันตา นาคาสุปันนาสารณะ มะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราติตา ภาตโลวาสะวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวทสา เวปจิตติสุจิตติ จะปหาลาโทนะมุจีสหสตันสตันจะภลิปุตตานังสเพเวโลจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคะมุงสัมมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังเตมิติงวะนาง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคะมุงวลุนาวาลุนา เทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัตติโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัตติโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานาง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนางวาสโวเสโทสโกปะคะปุเรนทะโททัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัตติโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนางอาถาคูสหภูเทวาชละ มัคคิสิขาลิวะอลิทกาจะโลชาจะอุมมาปุพนิพาสิโนวลุนาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัตติโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนาง สัมมานามหาสัมมานามนุสสามนุสุตตมา ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัตติโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตติโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงบะนาง สุกากะลุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาละคชามิสกาจะยสัสสิโนทะนะยังอาคาปจุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมุทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนาง เคมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลมาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานะรติโนอาคูอาถาคูปะละนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมุทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนาง สันเทสันเทเต เทวนิกายาสเพนนัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินะมนาสวังทักเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาสิติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิ ทิมโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปะคะสมิติงวะนางสหัสพัมมโลกมังมหาพมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสลาอาคูปเจวะปเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสมันทิยังเอถะ คันทะ คันหะทะพันธะทะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจจิตถะโกจินังอิติตถะ มหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาสละมาหัจจะสลังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคฐนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทอสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัตถาสาวเกสาสเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังวีตะลาเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิต ตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ